หากคุณเคยฝันอยากสร้างพิพิธภัณฑ์ของตัวเอง ตอนนี้คุณมีโอกาสทำในสมจริงผ่าน Two Point Museum บน Nintendo Switch 2 แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญก่อนว่าทำไมเกมนี้ถึงน่าสนใจจนเกินไป และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักพลาดไปว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่การจัดแสดงของเก่าๆ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่และท้าทายให้กับผู้เล่นซึ่งอาจจะเป็นจุดที่คนเห็นความขัดแย้งกันได้เลยทีเดียว Two Point Museum ไม่ใช่แค่เกมที่ให้คุณสร้างพิพิธภัณฑ์ แต่เป็นการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์กับการวางแผนอย่างละเอียดคุณจะต้องคิดว่าจะจัดแสดงสิ่งของอะไรวางที่ไหน และสำคัญที่สุดคือจะดึงดูดลูกค้าให้มาเยี่ยมชมอย่างไร แต่ที่น่าสนใจคือเกมนี้ไม่ได้ให้คุณทำทุกอย่างตามใจชอบ แต่มีระบบที่ท้าทายคุณในการตัดสินใจและการจัดการทรัพยากร ซึ่งอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเกมนี้ยากเกินไปแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้น ในโหมดแคมเปญคุณจะได้สัมผัสกับเนื้อหาหลักของเกมที่มีการออกแบบมาให้คุณสร้างพิพิธภัณฑ์ตามธีมต่างๆ ที่แตกต่างกันอย่างมากตั้งแต่ไดโนเสาร์สัตว์น้ำไปจนถึงพืชแปลกๆ แต่ละธีมก็มีความท้าทายและความสนุกที่แตกต่างกัน ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือเกมนี้ไม่ได้ให้คุณทำทุกอย่างตามใจชอบ แต่มีระบบที่ท้าทายคุณในการตัดสินใจและการจัดการทรัพยากรซึ่งอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเกมนี้ยากเกินไปแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้น ใน Sandbox Mode คุณจะได้ระเบิดความคิดสร้างสรรค์ของคุณโดยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณหรือความพึงพอใจของลูกค้าโหมดนี้เหมาะสำหรับการทดลองไอเดียหรือเตรียมความพร้อมก่อนไปเผชิญกับภารกิจที่ท้าทายในแคมเปญหลักแต่อย่าลืมว่าเกมนี้มีระบบที่ท้าทายคุณในการตัดสินใจและการจัดการทรัพยากร ซึ่งอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเกมนี้ยากเกินไปแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ Two Point Museum แตกต่างจากเกมอื่น ๆ คือความซับซ้อนและความท้าทายที่มากขึ้นคุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าลูกค้าจะทำอะไรหรือจะตอบสนองอย่างไรต่อการจัดแสดงของคุณ ซึ่งทำให้เกมนี้มีมิติมากขึ้น และน่าสนใจมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือเกมนี้ไม่ได้ให้คุณทำทุกอย่างตามใจชอบ แต่มีระบบที่ท้าทายคุณในการตัดสินใจและการจัดการทรัพยากรซึ่งอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเกมนี้ยากเกินไปแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้น สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหาเกมที่น่าสนใจและท้าทาย Two Point Museum บน Nintendo Switch 2 อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณแต่อย่าลืมว่าเกมนี้มีระบบที่ท้าทายคุณในการตัดสินใจและการจัดการทรัพยากร ซึ่งอาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเกมนี้ยากเกินไปแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะยอมรับความท้าทายและความซับซ้อน Two Point Museum อาจจะเป็นเกมที่คุณกำลังมองหา